ทหารพม่าเริ่มแตกเป็นสองฝ่าย รัฐบาลพม่าในตอนนี้ต้องมาเจอศึกสองด้านในพม่า ด้านแรกคือการประท้วงของผู้ชุมนุมในพม่าที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีท่าว่าจะยุติ ด้านที่สองคือการที่พวกทหารด้วยกันเองเกิดการแตกแยก เพราะว่าทหารของพม่าบางส่วนเริ่มไม่พอใจกับการกระทำของผู้นำมินอองไลน์ที่สั่งให้กองทัพพม่าไปปราบปรามการชุมนุม เหตุการณ์นี้อาจนำมาสู่เหตุการณ์ที่ทหารต้องมาปะทะทหารพวกเดียวกันเอง ถึงแม้เหตุการณ์จะยังไม่รุนแรงในตอนนี้ แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวเล็กๆภายในกองทัพ ทหารพม่าที่แปรพักไปอยู่ฝ่ายประชาชน ก็ได้ช่วยประชาชนต่อสู้กับกองทัพพม่าที่ปราบปรามประชาชน ถ้าทหารของกองทัพพม่าเกิดการเปลี่ยนฝ่ายมาอยู่ฝ่ายประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงถ้าระดับผู้บัญชาการเปลี่ยนฝ่าย มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันของพม่าเลย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ด้านสมัชชาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศต้องการให้ผู้บังคับบัญชาในระดับสูงที่สามารถกุมกำลังพลควบคุมทหารได้ในจำนวนมาก แบบนี้การเมืองพม่าต้องเปลี่ยนขั้วอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากทหารชั้นผู้น้อยเสียงยังไม่หนักแน่น ชั้นกองร้อยก็ยังไม่หนักแน่น แต่ถ้าเป็นกองพลทางด้านของสมัชชาประชาชนก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ มันก็อยู่ที่ผู้นำ ถ้าหากว่าผู้นำของกองทัพที่อยู่ในระดับภาคเห็นด้วย ว่าการกระทำปราบปรามประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง และก็ประกาศว่าจะขอยืนเคียงข้างประชาชน อย่างที่บอกครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ความคิดของท่านผู้นำกองทัพเท่านั้น อย่างน้อยก็มีทหารบางกลุ่มที่คิดได้ว่าการปราบปรามประชาชนเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง นี่ก็เป็นประเด็นภายในกองทัพ มาที่อีกหนึ่งประเด็น เป็นประเด็นภายในกองทัพ ทางด้านของกองทัพพม่า บี เอ็น เอ หรือ The Burma National Army ต้องเผชิญกับกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ อยู่หลายกลุ่ม ทางด้านของกองกำลังภาคเหนือ อย่าง เค ไอ เอ หรือ Kachin Independent Army ก็ได้ออกมารายงานสถานการณ์ของกองกำลังเอง ว่าได้มีการเก็บแต้มกองทัพพม่าได้จำนวนมาก ทหารเหล่านี้ได้มาจากกองพลทหารราบเบาที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่มีชื่อเสียง ในขณะที่กองพลเหล่านี้ทำการบุกเนินเขาอาโรบัมของกองกำลัง เค ไอ เอ ที่ได้ประจำการอยู่ณที่นี้ เค ไอ เอ นั้นได้กล่าวว่า พวกเขานั้นได้ไปจัดการกับกองพลทหารราบเบาที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของกองทัพพม่า ซึ่งกองพลทหารราบเบาที่ เจ็ดสิบเจ็ด นั้นมีประวัติการกวาดล้างชนกลุ่มน้อย ในเขตภาคตะวันตก ชนกลุ่มน้อยกลุ่มนั้นคือชาวโรฮิงญานั่นเอง ทางด้านกองกำลัง เค ไอ เอ ในตอนนั้นก็ได้เข้าไปปะทะกับพลทหารราบเบาที่ เจ็ดสิบเจ็ด การปะทะกันเกิดขึ้นตรงบริเวณด้านล่างของเนินเขาอาโรบัม ซึ่งเป็นเนินเขาทางยุทธศาสตร์ ทางกองกำลังคะฉิ่นหรือว่า เค ไอ เอ ก็สามารถยึดคืนมาได้จากกองกำลังพม่าเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้ว แต่ทว่าการยึดในครั้งนั้นก็ทำให้กองทัพพม่างอแงหัวร้อน จึงได้ตอบโต้กลับอย่างรุนแรง เพื่อที่จะชิงพื้นที่ตรงนี้คืนเป็นของตัวเอง แต่การแย่งชิงพื้นที่นี้ก็ทำให้กองทัพพม่านั้นสูญเสียอย่างมากมาย กองทัพ เค ไอ เอ ก็ได้ยึดอาวุธต่างๆ ได้มากกว่า สิบแปด รายการ จากการโจมตีที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ของ เค ไอ เอ ได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อพม่า แต่ขอไม่เปิดเผยชื่อว่าเขาเป็นใคร มีตำแหน่งอะไร ทางด้านของพม่ามักจะมีการตอบโต้ เค ไอ เอ โดยการโจมตีทางอากาศอยู่บ่อยครั้ง เหตุการณ์ล่าสุดที่กองทัพพม่าได้ส่งเครื่องบินรบมาโจมตีอย่างน้อย หก ครั้ง ทาง เค ไอ เอ ก็ได้บอกอีกว่าการทำแบบนี้ มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่กองกำลังเขาแต่อย่างใด แต่มันส่งผลกระทบต่อประชาชนมากกว่า เหตุการณ์ล่าสุดทางด้านกองทัพพม่า นั้นได้มีการส่งทหารในระดับที่เรียกว่ากรมถึง สาม กรมกันเลยทีเดียว ได้ส่งมาโจมตีฐานที่มั่นเนินเขาอโรบัมนี้อีกครั้ง บวกกับการโจมตีทางอากาศอย่างใกล้ชิดของกองทัพพม่า แต่ เค ไอ เอ ก็บอกว่าทางด้านกองกำลังเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติดังกล่าวในช่วงหลายวันที่ผ่านมา โดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศ เหมือนว่ากระสุนมันจะวืด และก็ได้บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องเผชิญกับความสูญเสียมากกว่า ทางด้าน เค ไอ เอ ได้มีการโจมตีด้วยระยะไกลใกล้กับสนามบินเวียนมอ และก็โจมตีโกดังเก็บอาวุธของกองกำลังพม่า การปะทะกันในครั้งนี้ส่งผลให้พลเรือนต้องอพยพออกจากที่แห่งนั้น ทุกคนต้องหาที่หลบภัย ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง หลังจากทั้งสองฝ่ายที่ได้เข้าปะทะกัน